เล่าข่าวเช้านี้ มีข่าวดีมาเล่า เชียงใหม่ ลำพูน พะเยา เชียงรายและแม่ฮ่องสอน ในยามเช้าเช้า ฟังข่าวรู้ทันก่อนแน่นอน ข่าวด่วนสดเหตุเด็ดร้อน ได้ฟังก่อนในเล่าข่าวเช้านี้
โตโยต้าเชียงใหม่เราให้บริการด้านการขายรถยนต์ใหม่ พร้อมทั้งศูนย์บริการมาตรฐาน ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี แบบครบวงจรและได้มาตรฐาน พวกเราพร้อมที่จะมอบความประทับใจที่เหนือระดับทุกการให้บริการแก่ลูกค้าทุกๆท่าน ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นโตโยต้าเชียงใหม่ทั้ง 6 สาขา สำนักงานใหญ่มหิดล สาขาสี่แยกไฮเวย์ สาขาสันป่าตอง สาขาจอมทอง สาขาฝาง และสาขาลำพูน โทร 053 202 009
ขอเชิญทุกท่านพบกับการแข่งขันฟุตบอลดาราการกุศล เพื่อสมทบทุนกิจการโรงพยาบาลสันกำแพง วันเสาร์ที่ 21 กันยายน 2567 เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ โรงเรียนวัดร้องวัวแดงศรีจันทร์วิทยาคาร ตำบลร้องวัวแดง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ พบกับการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษ ระหว่างทีมล้านนาวาไรตี้ FC รวมดารานำทีมโดย ออฟชนะพลสัตยา พระเอกสุดหล่อจากช่องเจ็ดสี น้ำระพีพัฒน์เอกพันกุล พระเอกสุดหล่อมาดเข้ม บิ๊กกฤษดา สุภาพพร้อม พระเอกหน้าหวานจากช่องเจ็ดสีปะทะทีม VIP สันกำแพง ความสนุกแค่นี้ยังไม่เพียงพอ คุณจะได้สัมผัสบรรยากาศ การแข่งขันที่สนุกสุดมัน อยู่ใกล้ชิดกับเหล่าซุปตาร์ติดขอบสนาม พร้อมกิจกรรมถ่ายรูปกับดาราคนโปรด หลังเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป เตรียมตัวให้พร้อม รับความสนุกกับคอนเสิร์ต ช้างกรีนปาร์ตี้คอนเสิร์ตกับวงเดอะเพอเต็มวง จัดที่สนามกีฬากลางร้องวัวแดง เงินทุกบาทที่ท่านทำบุญ เราจะนำไปสมทบทุนกิจการโรงพยาบาลสันกำแพง บุญครั้งนี้ยิ่งใหญ่นัก ยิ่งให้ ยิ่งได้ แล้วเรามาเจอกันนะครับ
เชียงใหม่นิวส์ติดตามทุกความเคลื่อนไหว ข่าวสดใหม่ทุกวัน เชียงใหม่นิวส์เว็บข่าวอันดับหนึ่งในภาคเหนือ www.chiangmainews.co.th Facebook Line Twitter Instagram YouTube ได้ที่ @chiangmainews
เจเคเล่าหูเต้าตันซือโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9เจียงใหม่วันนี้เสนอตอนประคบเย็นประคบฮ้อนอย่างใดฮือถูกวิธี อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆในบ้านเกิดขึ้นได้เจือๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็กอ่อนแล้วก็ผู้สูงอายุบอกว่าจะเป็นเมื่อยต่าวหัวปวดหัวโนเลือดดังตกปวดหัวเข่าปวดกล้ามเนื้อการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็จะช่วยบรรเทาเบาบางได้ก่อนที่จะไปหาหมอและที่เคยเป็นอย่างดีนั่นก็คือการประคบฮ้อนและประคบเย็นโหและอาการอย่างใดจะต้องเลือกประคบอย่างใดอ่ะเพราะถ้าว่าผิดวัตถุประสงค์ผลออกมาบ่ดีแน่นอนมาตั้งเกาตี้อาการเมื่อยตัวฮ้อนเลือดดังตกต่าวมีอาการบวมขึ้นมาอาการเหล่านี้ขอให้ประคบเย็นเนอส่วนอาการปวดต่างๆบอกว่าจะเป็นปวดหลังปวดเข่าปวดกล้ามเนื้อปวดประจำเดือนในแม่ย่าแม่ยิงอันเนี้ยฮือประคบฮ้อนสำคัญที่ว่าประคบเย็นก็ถ้าว่าเมินล้ำไปจะเงี้ยเหือกขาดเลือดเกิดเนื้อตายปวดแล้วก็บวมได้ส่วนประคบฮ้อนก่อนถ้าเมินล้ำไปเซลล์ก็จะถูกทำลายเกิดหอยแดงตุ่มปุตุ่มปองเจ็บเพิ่มขึ้น2เต้าข้อควรจำจ้าว่าเกิดอาการบวมฟกช้ำดำเขียวขอฮือประคบเย็นทันทีภายใน 24-48 ชั่วโมงหลังจากนั้นก็ฮือประคบฮ้อนได้เตือนละ 15-20 นาทีวันละ 2-3 เตื้อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.oy.com สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่และชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9เจียงใหม่
ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวเช้านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีลิกุลและจุ้งจ่าปวิชยามูลธานิต ผลิตรายการโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9
สวัสดียามเช้าเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวเช้านี้เจ้ารายงานตัวแล้วเรียบร้อยสำหรับวันนี้วันการเจ้าวันที่10เดือนกันยายนปี2567ไว้คุณผู้ฟังเจ้าฝนซิซินะจุงหูคิงตอนประมาณสัก 5 ทุ่มเกิงเจ้า แต่คืนนี้หลับเจ้า5 ทุ่มเกิงแมวฮ้องกินข้าวเจ้าปรากฏว่าซิซิตั้งแต่หั่นยาวจีบตื่นมาตอนตี 1มาก็ซิซิตี 3ก็ซิซิจีบบัดเดี๋ยวนี้ก็ยังซี่ซี่กันอยู่เอาที่ไหนเป็นยังไงกันพ้องเอิญจุงกันเข้ามาได้เลยนะเจ้าวันนี้รายงานตัวพร้อมกันกับเว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือติดตามกู้ความเคลื่อนไหวสดใหม่ตึงวันกับเจียงใหม่นิวส์เจ้าโตโยต้าเจ้าโตโยต้าเจียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเจ้าขอบคุณสำหรับการสนับสนุนหลักในช่วงนี้เจ้านี้ไงนี้เนอร์มีไฟดับนะเจ้าแต่เจ้านี้สัก 2-3 ทันเลินเนี่ยต้องขอบคุณดีเจพี่อ้อจาก FM 89.25 บอกว่าเสียงเงียบก่อนน้องจงจ้าแม่นละเจ้าก็ล่นสนั่นปั่นปืนถ้าจงใจอยู่รับรองปลอดภัย <laughs> วันใดถ้ามันดักวิดดักไว้ไปเลยแสดงว่ามันของบัลล่างละกาไอ้นอขอบคุณพี่ช่อเอื้องเจ้าบอกว่าอันเปิดเสียงฮือกำเจ้าได้เลยเจ้าเดี๋ยวบริหารจัดการเฮอเนอร์เนาะหลังจากที่นัดทีมเทคนิคมาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเปิ้ลก็จากก้อยๆนะเจ้าไล่สายกำเส้น <laughs> ว่ามันก้อยตัดใดเนี่ยนะเจ้าในส่วนของการไลฟ์เนาะขอบคุณพี่ช่อเอื้องนักๆเลยเจ้าขับรถไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็ ฟังในรถกันตัวเนาะหน้าปัดวิทยุมันก็เปิดโทรศัพท์ฟังผ่านต่างเว็บไซต์กันไปขอบคุณนักๆกันเลยนะเจ้าที่ติดตามกันอยู่ตลอดเนาะเอาละเจ้ารายงานตัวแล้วเรียบร้อยก็ติดสถานการณ์สภาพอากาศข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันก่อนเลยนะเจ้าว่าบัดเดี๋ยวนี้อากาศเป็นอย่างไรกันพ่องเนาะ รายงานจาก www.tmd.go.th หลังจากที่ไฟดับก่อนหน้านี้จะยังให้อินเทอร์เน็ตของจุ้งพัดตะเวินเงินไปนอกนะเจ้าแต่ละพัดตะเวินมาจะ2เดือนได้เนี่ยละเจ้าแต่ก็พยายามแก้ไขปัญหากันไปกำเล็กกำน้อยเนาะแต่ก็ยังคงมีข่าวให้คุณได้ติดตามรับฟังกันอยู่เจ้าโอ้บอกได้ประโยคเดียวว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ถึงร้อยละ 80 ของพื้นที่มีฝนตกหนักเป็นซัมตี้ตลอดช่วงเลยเนอเจ้าแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักๆก็จะเป็นพื้นที่ตางตอนล่างของภาคเนี่ยเป็นส่วนใหญ่อย่างวันเสาร์วันอาทิตย์นี้เจ้าลมแปรปรวนความไวลม 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือสุดที่สุดสัปดาห์นี้ก็ยังคงมีฝนกันอยู่นะเจ้าแต่โดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์นี้จะเป็นพื้นที่ทางตอนล่างที่จะมีฝนตกหนักเนาะอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 22-27 องศาเซลเซียสแล้วก็เฉลี่ยสูงสุด 28-35 องศาขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนักๆเลยนะเจ้าทีนี้ตังจากส่วนกลางเจ้าคุณผู้ฟังบอกว่ายางิอะมันสลายตัวกันไปแล้วเรียบร้อย หลังจากเมื่อตะวันวานนี้นะเจ้าขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามเนาะก็เลยส่งผลทำให้มันสลายตัวเลี่ยมแลดกันไปละเดี๋ยวจงขออนุญาตพอข่าวกำนึ่งก่อนเนาะแต่กี้นี่อินเทอร์เน็ตพาตะเวินแต่ว่ากันเลยอ่ะ แต่ว่านี้เจ้าพายุยางิได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็สลายตัวไปละเลี่ยมแลดละเจ้าโดยหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแฮงตีอ่อนกำลังจากพายุดิเปรสชันยางิปกคลุมบริเวณประเทศลาวแล้วก็เวียดนามตอนบนส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมประจำหน้าฝนนะเจ้ามีกำลังปานกลางก็เลยเงี้ยฮื้อ ทั่วไทยนะเจ้าฝนยังคงตกหนักต่อเนื่องแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักนักเกิดขึ้นได้ตามบริเวณที่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมกันอยู่บริเวณภาคเหนือตอนบนเนาะเกรเฮอก็ยังคงมีฝนหนักอยู่นะเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายแป้น่านละปูนลำปางอุตรดิตถ์แล้วก็ฝนที่ตกหนักที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน บริเวณจังหวัดบึงกาฬหนองคายหนองบัวลำพูนเลยอุดรธานีส่วนที่ภาคฮับมรสุมมาจากระนองพังงาภูเก็ตจันทบุรีแล้วก็ตราดยังคงมีฝนกระจายกันอยู่เนาะก็จะต้องเฝ้าระวังฝนที่ตกสะสมอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากปอไปถึงคลื่นลมแรงกันตัวนะเจ้าต้องขอบคุณข้อมูลจากสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์กันตัวเนาะสรุปข้อมูลข่าวสารมาฮื้อกันนักหนาฝาป้านกันไปนะเจ้าอ้าวมาถึงแหม เรื่องอื่นๆเจ้าคุณผู้ฟัง ตะวันวาว่าตะวันซืนเดี๋ยวขออนุญาตพอข้อมูลก่อนเนอะ วันนี้มีหลากหลายข่าวสารแล้วก็หลากหลายรูปแบบของข่าวนะเจ้าแต่ว่าที่อู้จากันแบบนักๆกันเลยนั่นก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเดือนกันยานี้นะเจ้าเงิน 10,000 เข้าวันใดจ้าไอ้หนอเดี๋ยวขออนุญาตเงียงกอยพอกันเนอคุณผู้ฟังเจ้า อันนี้เป็นข้อมูลข่าวสารวันนี้วันที่หยังวันนี้ปวันที่9วันที่10แล้วเนาะและก็ข้อมูลข่าวก่อนน่าจะยังบ่อัปเดตกันเตื้อแต่เต้าที่ฮู้ๆกันมาเนี่ยนะเจ้าเปิ้นจะอย่างอี้ ในภายในวันที่17เนี่ยตังเปิ้นจะเข้าประชุมในสภา หลังจากหั้นนะเจ้าประมาณวันที่20กันยายนก็จะแจกล็อตแรกกันไปคือเปิ้นจะแจกเงินสดให้ก่อนสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็กลุ่มเปราะบางอยู่ที่ประมาณ 14.5 ล้านคนเนี่ยเนาะตามที่มีการเสนอข่าวกันไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะแจกเงินสดกันไปก่อนทีนี้แล้วหลังจากนั้นหรอคนที่ลงทะเบียนแห่งประมาณ 30-40 ล้านคนเราจะได้อย่างไรจ้าเนาะเพิ่นก็สรุปมาให้แล้วว่าแต่ว่าจะต้องมีการประกาศกันแห่งยกแห่งรอบนึงนะจ๊ะว่าเอาอีกก่อนการถ้าว่าระบบนะระบบในส่วนของออนไลน์เนี่ยเรียบร้อยดีเปิ้นก็จะแจกในรูปแบบ Digital Wallet เนี่ยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยมันยังบ่เรียบร้อยเตื้อเปิ้นก็จะแจก 5,000 ก่อน 5,000 เป็นเงินสดก่อนนะแต่ถามว่าตุลาพฤศจิกาธันวาเมื่อใดเดือนใดเดือนหนึ่งเนี่ยนะจ๊ะถ้ากอยพอส่วนของการบริหารจัดการของทางรัฐบาลแห่งยกแห่งรอบหนึ่งแต่ว่าเงินสดของกลุ่มเปราะบางเนี่ยก็จะได้ก่อนภายในเดือนนี้นะจ๊ะเอาติดตามกันตอนต่อไปเนาะคุณผู้ฟังเพราะว่าข่าวคราวนี่เหรอ ข่าวคราวมีไทม์ไลน์ต่างๆเนี่ยนะเนาะ ในวันที่20กันยายนเจ้า20กันยายนจะมีเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ200ต่อเดือนสำหรับผู้มีสิทธิ์คนพิการซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการแล้วก็ได้รับเบี้ยเงินคนพิการ800บาทต่อเดือนมีการยืนยันตัวตนตั้งแต่27มิถุนายนถึง26กรกฎาคมอันนี้จะบ่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะเจ้าสตังก็จะโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน13หลักของผู้ที่มีสิทธิ์หรือว่าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์หรือผู้รับมอบอำนาจเนี่ยนะเจ้าทีนี้ในระหว่างวันที่16กันยาถึง30กันยาเนี่ยเปิ้นจะมีการแจกสตังค์ดิจิตอลวอลเล็ตเหมือนที่บอกกล่าวกันไปตะกี้เนี่ยนะเจ้านั่นก็อินเทอร์เน็ตจงจ่าผัดตะเวิน <laughs> ในระหว่างนี้ขออนุญาตตักเนี่ยจุ่มจะกิมกับเนอสันปะตองก่อซิซิเนอน้องจงจ๋าวันนั้นมาตี้บักขามหลวงอาจารย์ต้อมบอกปอแหมวันละอันใกล้บ้านเนี่ยจุ่มพอดีแน่เปิ้นบอกเนี่ยจุ่มวันห้าละลอยเนี่ยจุ่มถ้าบัดตันฟังก้าเปิ้นบอกว่าอันเดียววันพุธวันศุกร์วันศุกร์ วันศุกร์เปิ้นไปสักกะแปงกะวันพุธเปิ้นไปสันปะตองเปิ้นไปหลงบ้านส้นจิกุ <laughs> GPS อันน้องสิริเปิ้นบอกว่าคุณกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่บ้านส้นจิกุง ซอย8อีว่ะทุกคนว่าฮะมันมีชื่อบ้านนี้ตัวกาสีท่าจะจิกุงนักเนาะไอ้เนาะแต่บ่ได้เปิ้นชื่อบ้านสันจิกุงจ้ะ <laughs> แล้วก็น้องสิริใน GPS เปิ้นบอกจะอันเนี่ยเนาะขอบคุณเจ้าบ่ได้ปากันสักกำตะอ่ะยินดีจัดนักยินดีหลายๆแต่ก็ได้ตักเอิ้นกันมาแล้วเนาะขอบคุณนักๆเลยเจ้าอ่ะมาเดี๋ยวว่าเผื่อข่าวจะออกคุณผู้ฟังเจ้าทีนี้เปิ้นบอกว่าค่อนข้างชัดเจนละรัฐบาลเปิ้นก็จะแจกเดินหน้าแจก Digital Wallet ให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนาะประมาณ 13-14 ล้านคนก่อนอันนี้เงื่อนไขจะใช้งบประมาณของปี67เนี่ยนะเจ้าสจังจะถึงมือจ้าที่สุดเนี่ยนะเจ้าจ้าแบบสุดๆไปเลยบ่เกินสิ้นเดือนนี้30กันยายนเนาะ อย่างไรก็ตามจะระหว่างการแจกเงิน Digital Wallet เนี่ยก็จะต้องท่ากอยให้ต่างรัฐบาลนะเจ้าจัดตั้งคณะรัฐมนตรีให้ไปเสร็จเรียบร้อยมีการประชุมมีการ เดี๋ยวกันเนอร์ต่างการคาดการณ์ก็คือจะมีการทูลเกล้าถวายรายชื่อคณะรัฐมนตรีใหม่ถวายสัตย์ปฏิญาณตนภายในสัปดาห์นี้แล้วก็จะมีการจัดทำนโยบายแล้วก็แถลงต่อรัฐสภาในช่วงติดหน้าสัปดาห์หน้านะเจ้าฉะนั้นกลางเดือนเมื่อมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่แล้ว ลงการทำงานแล้วนะเจ้าเปิ้นก็จะส่งต่อสำหรับ 10,000 บาทให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการกันก่อนเนาะแต่ก็กระบวนการแจกจะอยู่ในช่วงกึ่งเดือนหลังเนาะตั้งแต่ 16 ถึง 30 กันยายนอ้าวสรุปมาให้แล้วเรียบร้อยแม่กอยใจเย็นๆกันน้อย 7:45 น.ยังได้2ข่าวอยู่คุณผู้ฟังเจ้าอ่ะไปกันต่อวันนี้มีข่าวหลากหลายพื้นที่เงียบผู้ต้องหามือพระการเลยเจ้าฮับจ้างขนยาของกลาง7ล้านเม็ดมูลค่ากว่า210ล้านบาทปตุทโมสังโฆอันนี้เมื่อวัน ปุ๊ดแล้วแล้วเจ้าคุณผู้ฟังทางด้านเจ้าหน้าที่มีการแถลงผลข่าวการยับขบวนการค้ายาข้ามชาติรายใหญ่ก็เลยเจ้าสามารถรวบผู้ต้องหาแล้วก็ยึดยาบ้าได้กว่า7ล้านเม็ดถ้าเกิดว่าเอาไปขายคุณผู้ฟังเจ้าโอ้มูลค่ากว่า210ล้านบาทกันเลยเนาะในการนี้เนี่ยเปิ้นก็เลยมีการลงพื้นที่กวดสอบเพราะว่าพอมีเบาะแสแล้วก็เลยสนธิกำลังฝ่ายกู้ฝ่ายนะเจ้าเข้าทำการกวดสอบกันเลยคุณผู้ฟังปรากฏว่า มีแต่อันนี้ พิกัดนะเจ้านั่นก็คือ รถเครื่องของเจ้าบ้านบ้านหนองคังคาหมู่4ตำบลหนองเดินอำเภอบุ้งคล้า ป้นลงพื้นที่กวดสอบเบาะแสของคนร้ายแล้วก็ปะแต่คุณผู้ฟังเจ้าอันนี้เหตุการณ์ในจังหวัดกาฬสินธุ์ปุ้นก่อนเนอะเปิ้นบอกว่าเป็นระดับมือพระการในการขนนั่นก็คือถ้าพอหนังอะเจ้าอุ้ย มือปืนระดับมือพระการเองนะนั่นแสดงปะโทษรับตายิงก็ได้อะอันนี้ก็เหมือนกันถ้ารับตาขับรถก็ได้รับตาคนก็ได้นะเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคน ยาเสพติดต่างๆนะไปกันเลี่ยมแรดเลยเจ้าในการนี้ก็คือกวดยึดแล้วเรียบร้อยก็ ดำเนินคดีกันต่อเนื่องกันต่อไปเนาะ แล้วก็แน่นอนเจ้าวันนี้วันที่10เนาะแหม6วันต้องอันเปิ้นบอกว่าเอ้าเนอแม่กอยเปิ้นบอกว่าตอนนี้เลี่ยมแรดละบ้านเฮามีอยู่ก่อถ้ามีก็น่าจะติดไปไม้ไปนวมสักเล็กสักน้อยนะจ๊ะเปิ้นมีการส่องเลขเด็ดหางบัทบที่เปิ้นจิแบบเป็นแถวยาวๆไอ้นะคุณผู้ฟังเจ้าเป็นพิธีเบิกเนตรพ่อปู่พระพิฆเนศลุ้น16กันยายนนี้เนื่องจากว่านะเจ้า เมื่อวันที่8ที่ผ่านมาเมื่อตั้งแต่วันที่7ถึงวันที่17นะตังเจียงใหม่เฮาเปิ้นก็จัดงานคเนศจตุรถีหรือว่าวัน เหมือนเป็นวันเกิดของพระพิฆเนศอาเจ้าดังนั้นแล้วเปิ้นก็เลยในแต่ละพื้นที่อ่ะในแต่ละสถานที่อ่ะเปิ้นก็จะจัดงานแบบใหญ่ๆกันเลยทีนี้เมื่อวันที่ผ่านมาจะบริเวณตังหน้าพุทธสถานเชิงผาวัดเขาพระทองหมู่ที่1ตำบลเขาพระทองอำเภอชะอวดปุ้นคุณผู้ฟังเจ้าจังหวัดนครศรีธรรมราชสถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อองค์ใหญ่อายุกว่า800ปีพระพุทธรูปโบราณศักดิ์สิทธิ์กู้วัดเขาพระทองพระมหาอารยนันท์อนันโทเจ้าอาวาสเป็นประธานสงฆ์นะจ๊ะพร้อมกันกับคณะพุทธบริษัทของวัดเปิ้นก็มีการประกอบพิธีบวงสรวงประดิษฐานแล้วก็เบิกเนตรองค์พ่อปู่พิฆเนศโอมสำเร็จองค์ที่6เนี่ยนะจ๊ะปัดท้อหลังจากที่มีการร่วมบุญร่วมสร้างกันมานักหนาป่าป้าน พ่อปู่พระพิฆเนศสูง2เมตรหน้าตักกว้าง 1.3 เมตรหนักกว่า2ตันคือ 2,000 กิโลคุณผู้ฟังแบบใหญ่ขนาดใดนะเนาะทีนี้เปิ้นก็เอามาประดิษฐานและมีพิธีเบิกเนตรกันไปพุทโธคุณผู้ฟังเจ้าเปิ้นเอา บัตรทบมาจิเนาะนักหนาป่าป้าน2ชุดชุดละ 5,000 นัด 10,000 นัดนะจ๊ะแล้วก็มีการนำข้าวสารเครื่องอุปโภคบริโภคปรากฏว่านะจ๊ะหลังจากที่แห่กันเข้าไปพอ ตัวเลขห่างบัตรทบ10,000 นัดนี่นะเจ้าเอาไปเสี่ยงโจกเสี่ยงดวง เมื่อเดี๋ยวก่อนเน้อ เมื่อวันที่ 1 กันยาเจ้า ได้เลข 26 กับ 195 แล้วก็ 054 กับ 06 เนาะ และเปิ้นก็ยังเอาหางบ่ทบตี้จุดฮับในวันที่ 6 กันยา มีเลข 83672 แล้วก็ไปส่องใต้ป้ายทะเบียนรถตี้เปิ้นนำองค์พระพิฆเนศมาส่งหื้อก็คือ 807434 เอาละเจ้า ชุดใดเป๋นชุดใดนี่ก็ตั๋วใผก็ตั๋วใผเน่อ <laughs> ก็คือตั๋วเลขมีอยู่ 2 ชุดเนาะ นะ เมื่อวันที่ 1 กันยายนเนี่ยเปิ้นได้ไปละนะเจ้า 26 195 แล้วก็ 054 กับ 06 เนาะ อันใดถูกอันใดผิด หัวพอจุ้งบ่ถูกเนี่ยนะเจ้า แต่ว่าเลขตี้บอกแหมชุดนึ่งก็คือรถ ไหนทะเบียนรถตี้นำองค์พระพิฆเนศมา ณ พิกัดตี้นี่ก็คือ 807434 อ้าว ตั๋วใผก็ตั๋วใผนะเจ้า จุ้งบอกนักบ่ได้ เดี๋ยวก็จะว่ามอมเมาประชาชน <laughs> ไว้ปิ๊กมาถึงเรื่องของสภาพอากาศกั๋นแหมน้อยนึ่งนะเจ้า เฉพาะวันนี้เลยคุณผู้ฟังเนาะ วันที่ 10 เลยเจ้า กรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการพยากรณ์อากาศเนาะ แน่นอนว่าภาคเหนือของเฮายังคงฝนตกหนักถึงหนักๆ นะ แต่ขณะตี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกมีฝนตกหนักเป๋นซำตี้เจ้า และก็ตังทะเลอันดามันต๋อนบนแล้วก็อ่าวไทยมีก๋ำลังปานกลาง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ย้ำแหมยกแหมรอบนึงว่าเป๋นข้อมูลข่าวสารจากหลากหลายแหล่ง พอมาปะมาหันก็เลยย้ำหื้อคุณผู้ฟังกั๋นแหมกำนึ่งว่า จ้องเสื้อกั๋นฝน เกิบอก ผ้าขนหนูนะเจ้า เช็ดหัว เสื้อผ้าเปลี่ยนเนี่ย ก็ยังคงต้องติดรถติดรากั๋นเอาไว้ก่อนนะเจ้า เพราะว่าเฮาจะต้องระมัดระวังตั๋วเก่า บ่หื้อเมื่อย บ่หื้อไข้เนาะ กั๋นถ้าว่าเปียกฝนมา ซ้ำพ่องก็แดดสะแลน่ะ ตี้บ้าน แล้วพอออกมาจะนี่จะไปเยียะเวียกเยียะก๋าน ก็มีฝนตกอะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะแบบ เปิ้นฮ้องว่าหยังอะเจ้า ฝนตกบ่ทั่วฟ้าเนาะ เพราะฉะนั้นก๋านเกียมก๋านไว้ก่อนถือว่าปลอดภัยเน่อเจ้าคุณผู้ฟัง เอาละ มาถึงเรื่องราวข่าวนี้ จุ้งปาไปตี้จังหวัดสมุทรปราการเจ้า เจ้าของฮ้านนวดต๋ายแบบปริศนาเลยคุณผู้ฟังเจ้า เจ้าหมู่เปื้อนบ้านก็เกรงกั๋วว่า เอ้า ของบ่ล้าง ผีในตึกเหียก้า อี้โล อุ้ย ตายละ ใจ๋บ่ดี <laughs> เมื่อตะวันวา ผู้สื่อข่าวรายงานกลางดึกตี้ผ่านมา เจ้าหน้าที่เปิ้นก็เข้าไปตรวจสอบศพผู้เสียชีวิตนะเจ้า ในร้านนวดเพื่อสุขภาพเนาะ พิกัดตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ อาคารพาณิชย์นะ สูงสามจั๊นนะเจ้า หรือตี้เฮาฮ้องว่าตึกแถวนั่นละเนาะ ตังลุ่มเปิ้นเปิดเป๋นฮ้านนวดเนาะ บริเวณตี้ประตู๋กระจกในฮ้านปะแม่ญิงวัย 47 ปี๋คนนึ่งเป๋นจาวนครพนมเจ้า นอนหงายน้ำลายฟูมปากเบอะเบิ่นเบินเบอเจ้า ใส่เตี่ยวขายาว แต่ตังบนบ่ใส่หยังสักอย่าง กวดสอบก็บ่มีบาดแผล บ่มีฮ่องฮอยก๋านถูกทำร้าย ต๋ายมาแล้วประมาณ 14 ถึง 16 ชั่วโมง ก็ลักษณะเหมือนวันค่ำอะเจ้า แล้วก็ยังปะซองยาฮักษาโรคเกี่ยวกับโรคกระเพาะอยู่ในถุงเก็บครัว เจ้าตี้ก็เก็บไว้เป๋นหลักฐาน สอบสวนพยานแวดล้อม ผู้ต๋ายนะเจ้า เปิ้นอยู่เนี่ยคนเดียวเปิ้น บ่มีได้ยินเสียงผิดอะหยัง บ่มี จะว่าถ้าว่าผิดหัวกันกามีเสียงดังเสียงจ้งครัวกาบ่น่าจะใจขณะที่พนักงานนวดในฮ้านเนี่ยนะเจ้าเปิ้นคือการอ้างว่าผู้ตายเนี่ยเป็นเจ้าของฮ้านนวดเนี่ยเปิ้นมาเจ้าตึกเนี่ยหลายปีละแต่ว่าผู้ตายบ่สบายมาสัก 3-4 วัน ผู้ตายเนี่ยนะเจ้า บ่ได้มาเยียการในวันที่เปิ้นตายน่ะคนงานบ่ได้มาเยียการแต่ว่าอันป้าข้างฮ้านเปิ้นโทรมาว่าตัวเข้าใจเจ้านายตัวตายแล้วไอ้ว่าโหและก็มาฮู้ว่าเปิ้นมีโรคความดันแล้วก็ไขมันสูงแล้วก็ยังหุ่มน็อกเหล้าเจ้า เมื่อเดือนก่อนยังเข้าโรงยากันอยู่เลยรักษาโรคลำไส้เพราะว่ากินเหล้านักเปิงตีเปิ้นปะยาเนาะรักษาโรคกระเพาะทีนี้เปิ้นบอกว่าผู้ตายเคยเล่าว่า ปะผีบ่อั้นก็วิญญาณนี่ เป็นวิญญาณที่เข้ามาดึงแข้งดึงขานอนบ่ได้ก็เลยต้องมานอนตังลุ่ม วิญญาณนี้เป็นลักษณะแบบตัวใหญ่ตัวหลวงไอ้เจ้าบ้านก็ฮู้กันว่าตึกเนี้ย ก็ยังได้เหียก็ยังเฮี้ยนน่ะคนว่าฟังเจ้าบ้านเฮาเปิ้นฮ้องว่าหยังกันเนาะกันกัดหรือกันเดี๋ยวไปถามอีแม่ก่อนเด้อ จนกระทั่งมีข่าวว่าเจ้าของฮ้านนวดตายก็เลยเกิดความสงสัยว่าเป็นฝีมือของสิ่งลี้ลับก็อ้าวคุณผู้ฟังเจ้าจากการตรวจสอบแล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยเนาะ1ผู้ตายมีโรคประจำตัวเจ้า 2นั่นก็คือเรื่องของ หยุกยาที่เปิ้นไปรักษาแต่ก็มียาแล้วก็บ่มีร่องรอยการถูกทำร้ายแล้วก็มีน้ำลายฟูมปากก็น่าจะเชื่อว่าเป็นผลพวงจากโรคภัยต่างๆก็ที่อาจจะยังให้เกิดอาการช็อกหรืออย่างต่างๆอันนี้คงต้องถ้ากอยการชันสูตรแห่งยกแห่งรอบหนึ่งอ้าวฟังหนึ่งหูไว้หนึ่งหูนะเจ้ามีตึงเรื่องที่แบบเร้นลับที่เฮา มีความเชื่อว่ามันจะเป็นลักษณะจะอีแหมนึงเรื่องก็เอาหลักการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาผสมผสานกันตัวนะเจ้ามันอาจจะบ่ใช่เรื่องใดเรื่องนึงแต่ว่ามันประกอบกันเนาะคุณว่าฟังเนาะแน่นอนว่าคนบ่สบายก็อาจจะหันไอ้อย่างที่เป็นลักษณะภาพหลอนกายอย่างกะอันนี้จงบ่ได้ลบหลู่นะเจ้าแต่ก็ อยากให้เอาตึงวิทยาศาสตร์แล้วก็เอาตึงความเชื่อมาผสมผสานกันไปขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเปิ้นตัวกันแล้วกันนะเจ้าปาไปต่างประเทศกันหน่อย ก็ต้องฟังเจ้าอย่างที่บอกกล่าวกันไปว่ายางีอะมันสลายตัวกันไปแล้วนะเมื่อตะวันวาแต่ว่านะเจ้า ตังแถบประเทศเวียดนามประเทศเพื่อนบ้านเฮาโอ้ได้รับผลกระทบแบบจัดหนักกันเลยเนาะเนี่ยอันขัวถล่มเจ้ารถบรรทุกเบรกบัตันจ้างบ่มันเยอะ ลงไปในแม่น้ำแดงที่เวียดนามก็เลยป๊อดโหสำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะเจ้าสำหรับอุทกภัยในประเทศเวียดนามเจ้าได้รับอิทธิพลจากพายุยางิเนาะแต่วานนี้เนี่ยมีสะพานถล่มในจังหวัดคูโถโดยสะพานนี้มีชื่อว่าสะพานฟงเชาเกิดในช่วงเหตุเกิดในช่วงตอนเมื่อเจ้าหลังจากพายุไต้ฝุ่นนะเจ้าปัดเวียดนามแม่เป็นเจ้าเป็นนายเฮยสนั่นปันปืน หนักเลยนะเจ้าเวียดนามสำหรับพายุยางิเนี่ยเนาะเลยยิ่งคือกระแสน้ำในแม่น้ำแดงเนี่ยไหลอย่างเจี้ยวก็เลยเสาของขัวสะพานนะเจ้าฮับบ่ไหวทีนี้สะพานมันก็ถล่มกล้องติดหน้ารถยนต์สามารถจับภาพได้นาทีที่สะพานเนี่ยมันหลุดลงไปอีกคุณผู้ฟังเจ้าแล้วก็รถบรรทุกเบรกบะตันจ้างมามันเยอะลงไปในน้ำไปโอ้ยเหมือนในหนังสำหรับรายงานล่าสุดนะเจ้าดินถล่มที่ลาวก๋อยซาปามีผู้เสียชีวิตถึง23รายกันแล้วเลยนะเจ้าป้าทบ จุ้ง บ่ได้หันคลิปเนาะคุณผู้ฟังแต่ว่าหันจากรูปที่มีกันมาเนี่ยรูปจากกล้องหน้ารถที่เป็นถ่ายมาคือเป็นช็อตเป็นช็อตแม่เป็นเจ้าเป็นนายเฮ้ยคุณผู้ฟังสามารถไปติดตามข่าวนี้กันได้จาก เว็บไซต์ ของ Daily News จาก Daily News Online เนาะจึงนำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้เนอะส่วนตังบ้านเฮาก็ยังท่วมอยู่นะเจ้าสำหรับอิทธิพลของพายุยางิส่วนของเจียงไฮ้ก็คือแค่ขนาดโดนแค่ห่างๆบ่ได้นะเจ้าก็มาแหมละโอ้ยสายลมจอย กี่รอบจากกี่รอบแล้วก็บ่ฮู้เปิ้นบอกว่าอ้าวกาดนี่เฉพาะหน้าฝนนี่5ถ้าเลินแล้วเจ้าปากกาแม่กาเก็บครัวขึ้นเอายกลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างเงี้ย5รอบละและก็บริเวณ ปืนขัวมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่1มีน้ำเอ่อขึ้นมาแหมแล้วเจ้าอ่ะขอเฮิบแล้วเสี่ยงๆไปเหียเจ้าบ่ฮู้จะมาแหมนกใดอย่างใดเนาะตลอดเดือน กันยายนนี้แล้วก็ไปจนถึงช่วงต้นตุลาคมจุงว่าน่าจะมี พายุเข้ามากันแหมอยู่นะเจ้าว้ายเหลือเวลาแหม4นาทีวะไว้ว่องกันแต่ว่าเจ้าหลังจากที่ท่ากอยอินเทอร์เน็ตพาตะเวิร์นเนาะทักทายไอ้ประสบโชคกันตัวเนอจากจอมตอง ตัวตึงหมู่2บ้านหลวงขอบคุณเจ้าชมไลฟ์ในวันนี้ขอบคุณเจ้าสำหรับโตโยต้าเชียงใหม่ซัดทหารใส่รถบรรทุกยะลงขัวเจ้าใจบดี ดังนั้นแล้วเอารถไปกดเช็คซ่อมสร้างจะได้เบรกตามจ้างมั่นนะเจ้ากันถ้าว่าเกิดเหตุอะไรอย่างกันขึ้นเนี่ยเนาะฝากกันเอาไว้ตัวเนอะคุณผู้ฟังสปะเรื่องราวบอกว่าจะเอารถไปเช็คบอกว่าจะซื้อรถใหม่ป้ายแดงเจ้าที่นี่โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณสปาข่าวสารในวันนี้เจ้าสามารถติดตามกันได้กับเว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือติดตามกู้ความเคลื่อนไหวสดใหม่ตึงวันกับเจียงใหม่นิวส์นะเจ้า และยังคงมีแหมหลากหลายคอลัมน์ให้ได้ติดตามกันอยู่ <laughs> จงจางงมพออะหยังเนี่ยเนาะจะกำลังเสาะหา ข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะเจ้า จากสบายเรดิโอสำหรับฟุตบอลมหากุศลที่กำลังจะเกิดขึ้นนะเจ้ามาละนี่ ทีม VIP สันกำแพงฟาดแข่งกันกับล้านนาวาไรตี้ครั้งนี้นะเจ้าจะสมทบทุนกิจการของโฮงยาสันกำแพงเนอะบ่าย 2เจ้าของวันเสาร์ที่21กันยายนไปกันได้วันเสาร์บ่าย 2ของวันที่21กันยายนโรงเรียนวัดร้องวัวแดงศรีจันทร์วิทยาคารเจ้าตำบลร้องวัวแดงอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ไปทำกิจกรรมกันได้เลยเจ้า ดีเจต้าตะวาโทรศัพท์อู้กันบอกว่าโอ้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะเจ้า ได้รับบริจาคที่จะช่วยเหลือโฮงยาดอยสะเก็ดหลักแสนเลยนะเจ้าผ่านมาทางออนไลน์แล้วก็ประมูลของที่ระลึกจากศิลปินดาราที่มาร่วมเตะฟุตบอลอุได้สตางค์ไป 20,000 ไปกันเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่บุญหลวงเลยนะเจ้าสุดยอดยกนิ้วอ้าวเจ้าสันกำแพงไปกันวันที่21กันนี้เนอะขอบคุณนักๆเจ้าสำหรับการอยู่เป็นกู้เป็นกิมกันเนาะและแน่นอนว่าเวลาเสี่ยงแล้วเจ้าข่าวก็บัดตันแล้วเนอะกำนี้ แม่ริมฝนสุยๆเนอะจุ้งจาสุดคืนจนถึงเมื่องายนี้เลยขอบคุณเจ้าลุงนานเตจาจาก 91.0 มวลชนคนแม่ริมยังคงมีแฮมสปาข่าวสามารถติดตามกันได้นะเจ้าคุณผู้ฟังแต่ว่าวันนี้จงจาสีท่าจะต้องร่ำลาขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการขอบคุณผู้อำนวยการสถานีโฮมลิงก์สัญญาณขอบคุณคุณผู้ฟังในการติดตามรับฟังกันตัวซ่องช่องทางกันเลยนะเจ้าวันพุธเมื่องาย 7:00 นมาใหม่เนอะพี่เจี๊ยบณัฐฤทัยทุยริกุลจุ้งฟ้าปวิทยาพร้อมน้องๆทีมงานไปแล้วสวัสดีเจ้า
ก่อนจะซื้อ ก่อนจะใช้ โปรดศึกษาดูให้ถ้วนที